นี่นะคะ ทุเรียนของเราก้นแตกไปแล้วนะคะ เมื่อกี้แล้วแม่ก็ฉีกออกมาแล้วนี่ค่ะ นี่นี่ขนาดว่าเขายิ้มแล้วนะคะ แต่ว่าดูเนื้อเขาค่ะ
สวย
เนื้อนี่คือแห้งดีมากเลยนะคะ นี่อ่ะแม่ลองชิมดู
ไม่
หวานไหมหวานไหม
หวานหวานอยู่แล้วไม่ไม่กินแล้วเมื่อกี้
นี่ค่ะ เมื่อกี้ก็ปอกอีกลูกหนึ่งอันนี้ก็ปอกลูกเล็กอีกลูกหนึ่งนะคะ เพราะว่าลูกเขายิ้มแล้ว นี่ดู
สวยสวยสวย
สีนี่ก็จริงๆสีของอ่าสีจริงๆนี่เขาจะเข้มกว่าในในคลิปนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ นี่ขนาดเขายิ้มแล้วนะคะ เขายังเนื้อแห้งอย่างนี้เลยค่ะ นี่ดู อันนี้ลูกเล็กนะคะ ปีนี้เป็นแค่ยี่สิบลูกเองค่ะ ของที่ที่สวน นี่ดูลูกเล็ก อันนั้นลูกใหญ่ ได้สักกี่กี่ยุมแม่ว่าลูกเล็กนี่
หลายแล้ว
ไอ้ไหนลองฉีกเมื่อกี้ได้ไปกี่ละสามไหม
สี่แล้ว
สี่นะสี่นะอ่ะเดี๋ยวดูนะคะว่าลูกเล็กๆอย่างนี้จะได้สักกี่ยุมนะคะ
ไม่ต้องแกะแล้วมั้งเนี่ย
อ่ะลองผ่าอีกทีนึงไอ้ลองบิ
ฉีก
แกะง่ายแล้วนะคะ เพราะว่ามันมันยิ้มแล้ว
โอ้หลายยุมว่า
นี่ดูค่ะอ้วนอ้วนสี่ห้าอันนี้อันนี้เป็นยุมที่ห้านะคะ
แห้ง
แล้วก็เนื้อแห้งดีมากเลย นี่ค่ะ
แห้งดิ
น่าจะมีอีกหนึ่งยุมนะคะ
ยังยังหลายนิดนึง
มีอีกไหมอ่า มีอีกนะคะ น่าจะอีกยุมใหญ่ๆยุมหนึ่งน่าจะหกลูกนี้น่าจะมีทั้งหมดหกเม็ดค่ะ บ้านเราเรียกยุมแต่ว่า
อืม
นี่ดูดูดู
ภูละยุมภูละยุม
ภูละหนึ่งยุมสวยงามมากเลย
ภูละยุม
นี่ค่ะ ช่วงนี้เราก็กินแต่ทุเรียนที่บ้านของเราค่ะ เช้านี้จุ๋มกับแม่ก็จะไม่กินอาหารเช้านะคะ กินแต่ทุเรียนอย่างเดียวเลย